Hey you นักเลงต่อน มีไผได้เคยมาลองซิมอาหารอยู่ห้าน DAISEN แล้วหรือยังพิกัดแมนเซ็นทรัลเวิลด์ชั้นหกโซน
จุด
B เป็นอีกหนึ่งห้านดังใน TikTok เลยนะนี่นะเพราะว่าเห็นคนรีวิวหลายแหงอดใจบ่ได้ก็เลยพากันมาลองซิมซะลูกค้าเข้าห้านหลายหลายกว่าจะได้กินบ่แม่นของง่ายเด้อต้องได้ลงทะเบียนไว้แล้วก็นั่งรอถ่ายคิวประมาณครึ่งชั่วโมงพอจะมีโอกาสได้เข้าไปนั่งในห้านเท่านั้นแหละก็เขี่ยวสั่งทันทีเพราะว่าหิวข้าวแห้งแอดเลือกเป็นเซตราเมงโซยุแถมซาหมักนาวมาให้พร้อมหนึ่งจอกใหญ่เลือกเป็นเซตสเต็กป่าซาบะกระทะฮ้อน
ลูก ของ จะ เจ
น้องสาวและน้องชายเลือกเป็นเซตหมูนาเบะน้ำดำและหมูซุปเก็ตขนมปังทอดและกับเพิ่มมาเป็นแซลมอนอาบุริโลอีกหนึ่งจานบักนาวและสาเขียวห้านเพิ่นนี่แซ่บแฮงเด้อกินหอมหอมส่วนของซุปสลายก็แม่นแซ่บนัวดีเลยแหละอาหารบ่ทันมาเสิร์ฟทำนาแอดยกสดเบิดถ้วยเรียบร้อยส่วนของอาหารแต่ละเซตที่ว่าสั่งมาหั่นนะ
และ สา ใน ใน อันนี้
ขอรีวิวตามความรู้สึกของพวกเขาเองเด้อ
หลัง
จากที่ได้ลองซิมจนครบทุกอย่างแล้วรู้สึกว่าแซ่บดีเลยคุ้มค่าสมราคาบ่เสียแฮงที่ว่าตามมากินไข่ตุ๋นห้านเพิ่นน่ะนุ่มเด้งละมุนแห้งบอกเลยว่าแซ่บอยากให้ลองจะให้ไปเบิ่งทีมงานนักเลงต่อนจวดแบบแซ่บๆเลยเด้อ
คุ้ม หลัก บอก เดี๋ยว
I just wanna love myself. 난 좋을 때도 나쁠 때도 love not wake me. No, I may not always be that twinkling moment. Might even seem plain, but find the good parts, the good parts. Like a film, 아련히 남을 오늘을 wanna share. 좀 흐릿한 내 charisma, courage 그거면 충분해. Cause I don't wanna.
เป็นจังไหนทุกคนเป็นตาแซบบ่กะแลมซ้ายเขียวนี้แม่นทางห้านแถมให้ทุกคนเลยเด้อ ถ้ามีโอกาสได้ไปกรุงเทพอย่าลืมไปเซ็นทรัลเวิลด์ชั้นหกโซน B เด้อห้านอาหาร DAISEN แซบแฮง